อ้ายเย็นมากเจ้าอันนี้ อัปเดตพอเฮามาถึง
แล้วนี่แหลนอันนี้ <laughs> แล้วนี่แหลนอ่ะ
ม่วนม่วนเจ้ามาทุกครั้งก็ยังเหมือนเดิมมาทุกครั้งก็ม่วนเหมือนเดิมเจ้า อ๋อนี่ขิง
เจ้าเฝ้าเนาะ
ค่ะ FC วันนี้หนาวอ่ะมาตามมา หน้าด่าน บรรยากาศดีมากวันนี้มีตากล้องพิเศษ
อืม
กับดีนี้กับเดี๋ยวมันจะ หันก็
อันกะ
เคยมาอันนี้วันนี้ปามาซื้อของจ้ะ อ๋อ เช้านี้ ที่ห้วยโก๋นตอนนี้เป็นเวลา7:30เดี๋ยวเรามานั่งรอวันนี้เรามาอัปเดตว่า ด่านห้วยโก๋นมีอย่างพ่องนี่เสื้อผ้าสวยๆ นี่มีเสื้อชนเผ่าตัวเจ้าเดี๋ยวมาถาม นี่ มะขามก็มีไปหอมเมืองอินแต่ก็ปะไปหอมเมือง พริก กระเทียม3 โล 100นี่แม่พริก นี่ไง
นี่ลุงหันมาเห
เมี่ยงเนี่ยอันเนี้ยคือเมี่ยงว่าพอเหีย มาถามพ่อกันกาเพิ่นขายจะได้ค่ะ นี่เหรอ นี่ก็มี อันนี้เป็นห้องเมี่ยงเจ้า
ได้น้ำยังน่ะโล30โล
โล30เจ้า
เนี่ย
เพิ่นก็ขายเมี่ยงเจ้า เพิ่นซื้อเลย ไปก็เจ้าหรือว่าหนาวเฉพาะวันนี้
อ๋อ คือมากหนาวเลยคือมาก
หนาวเหรออยู่ตั้งลุมปุ้นยังเหมือนหนาวฮะนี่ดี
ฮ้อนมันมีหน่อย
อันนี้มาขายตั้งแต่กี่โมงนี่เจ้า ตื่นมาขายกันกี่โมงอันมานอนเพศเลยกะเจ้า อ๋อ5 โมงโอ้นี่ยังตื่นมาตี 4 เกิงนะเจ้าขับรถมา บอกโอ้วันนี้หนาวขนาด หนาวแต่หนาวว่ะ
แต่หนาวเนาะหนาวเดี๋ยวนี้
โอ้หรือว่าตะวันนี่จังไห้ฝนมันตกเนอะเจ้า ฝนตกฟ้าห้องบะเฮ็บลง
จะให้นะ
เจ้า จังไห้
ได้ไหนน่ะ บ่เป็นละมันเด้อ
หนาว เออ อันนี้มันขายอะไรอย่างนี้ โอ้นี่ขายอะไรอย่างอ๋อนี่บะน้อย
มันน้อย
มันน้อยเจ้าอ๋อนี่มันน้อย หนาวมากนี่มันหนาว
ซีกับแล้วเดี๋ยว
นี่ตาลชายแดนห้วยโก๋นเจ้า หนาวก็ มา หนาวก็ วันนี้ป้า ทุกคนไม่แอลด่านห้วยโก๋น นี่ ตอนนี้ด่านยังบ่เปิดแต่เจ้าอากาศหนาวมาก เจ้ามาก็จะเย็นๆเจ้า นี่มีอาหารเจ้ามาก็มีอาหารเฮากินแต่เนาะ
โอ้เจ้าอยู่
เจ้าอยู่ ยินดีต้อนรับ เปื่อนๆวันนี้เฮามาแอวด่านห้วยโก๋นเจ้า สวัสดีเจ้าสองคนนี่ลูกไหนมานี่
ลูกยังให้มาเจ้า
โอ้มาตั้งแต่วันไหนแล้วเจ้า
มาจากเนี่ย <coughs> วันศุกร์ละ
จะไปไหนจะเข้ามาแอวอะไรพูดนี่ก็มาซื้อของด่านห้วยโก๋น
มาซื้อของกาช่วยผล
โอ้เนาะ
มาก็ติดานที่เพื่อนเจ้ายังมาขายที่เนี่ย
อ๋อนี่เตรียมกระเป๋ามาเรียบร้อยอีเตอร์เนาะ
เจ้า
ฮัลโหล มาทักทายหน่อยสิ มา นี่มาตั้งแต่กี่โมงนี่เจ้า
ออกบ้านมาตี 4:30
ตี 4:30ถึงเพศกี่โมงเจ้า
7 โมงครับ
7 โมง7 โมงนี่มาซื้ออย่างเจ้าจะข้ามไปแอลก่อนวันนี้
ซื้ออ้น
ซื้ออ้น ไป ถ่ายแล้ว ตอนนี้7 โมงเกินอยู่เจ้าเฮาก็เดินชิวๆถ้าเฮามาเจ้าเฮาก็ได้เดินเล่นเจ้าเดินแอล เอาอากาศบริสุทธิ์เจ้าวันนี้หนาวมาก ด่านห้วยโก๋น โอ้ย เย็นมากมาก คนตึงเพนะฮักเนอะเจ้าเป็นตั้งใจจะเดียนะ
ตอนนี้พูดลุกที่ไหนมา
พวกจันหายมาเจ้า
อ๋อมาแอว
มาแอลเจ้า
ลุกเชียงไฮ้ก็ไปข้ามเจ้า
แล้วไม่กล้ามันก็มาทีหลังมันทำไว้เสร็จแล้วมันก็มา
เขาก็ข้ามไป
ของป่ามีมาก่อนอะไรพุ่น
ฮะ
ของป่า
เอาเลยแหละบึดขึ้นต้องไปขอบนนู่นนะครับมันก็ต้องมีนะครับ แต่มันแป้งแน่เนาะ
เรามาซื้อฟ้านี่ผมแปะไปเหอะแต่ว่า
อ้าวจริงเหรอเอาดูเอาก็เจ้าว่าเป็นนี่8 โมงนะเจ้าเพิ่นก็จะมากันเนาะ
ครับ8 โมงครับ
คนนักจะอีทุกเสาร์ก็เจ้า
ก็ นักนะครับ
นักเนาะ
บางเสาร์ก็นักกว่านี้ครับ
เอ๊ะเห็นมีน้องไลน์ฟังทางพูดฮู้จักเขาบอกว่าอย่างก็ มันจะมีงานอะไรอย่างเมืองหงสาที่ช่วงวันที่งานจ้างงานอย่างนั้นก็มีก็
เราก็บ่แน่ใจว่า มันก็น่าจะมีอยู่นั่นน่ะ แต่ก็ เราไม่ได้สนใจนะ
เจ้านี่ก็คือเตรียมตัวจะข้ามไปฝั่งลาว ถ้าอยู่ฝั่งปุ้นนี่คือข้ามไปฝั่งปุ้นมันก็เจ้า
ครับผม
อ๋อบึดกะว่าจะไปข้ามไปแอวเมืองนี่นะ
เงินครับ
เมืองเงินเจ้า
แต่จะมีที่เอาที่ไหนพ่องในเมืองเงินนี่ก็ถามเขา ไปเอาที่ไหนมันดีๆพ่อง
เจ้า ก้าวอันทงใส่ถ้าเตียวป้าปอกับแม่ใหม่
บ้านเมืองของเฮานี่แหละ
มันก็เหมือนเฮา
พอก็แต่ว่าบ้านเขาก็พัฒนาอยู่เนี่ย
ใช่เปิ้นฮ้องว่าเฮามาแอ่วดูวิถีชีวิตมาดูบรรยากาศเนาะ
ครับ
มันไกลไกลกว่าจะมาถึงฉะนั้นมาแล้วก็ต้องข้ามเห็นน้อยเจ้ามันจะได้คุ้ม
แม่น
ปะโถกว่าจะขึ้นมาเจ้าขึ้นดอยลอยห้วยมาเนาะตื่นตี 3ตี 4มาอีแหน่ ทั้งจิ้นทั้งปลา ไปพออย่างมากกี้
พอที่กากาดเงากาดครับ
มีตึงจิ้นมีตึงปลา นี่ด่านย่ำเปิดแต่เขาก็ดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนเจ้า อันนี้คือนักท่องเที่ยวเจ้า แต่ละคนมาท่องเที่ยวบางคนก็จะข้าม รอข้ามไปแอวหลวงพระบางเจ้า เรามาดูวิถีชีวิต ปอก้าแม่ก้าแถวนี้เจ้า สนุกสนานม่วนเจ้า บรรยากาศนักท่องเที่ยวทยอยมาแล้วเจ้ากะมันนักกะ
นะเดี๋ยวผมจะใส่สเล้ง
เออใส่สเล้งอะ โอ้ แม่ หันหน้ามานี่ครับ
เออขึ้นไปเลย ขึ้นเออ
อะไรก็นี่
ไปเลย
ไป
ไป
สีไปแล้วไปแอล
ไปเลย
ตุยกา
ตามสบาย
บ๊ายบาย
ไป
ขอบคุณเจ้า อะอย่างนั้น
ไข่มดส้ม
โอ้ไข่มดส้ม
แดงไข่มดแดง
เอาโอ้หน้านี่ไข่มดส้มเนาะเจ้า มาแล้วเจ้า คนเปิ้นมาขายเปิ้นก็จะมา คนกลับก็จะกลับเจ้า นี่ นี่เปิ้นก็จะขนมา อันนี้เดี๋ยวเปิ้นก็จะไปขายตังบน ถอยถอยถอยเดี๋ยวเกิด นี่
เต็มเต็มเต็มอันนั้น
คนของขึ้น นี่เปิ้นก็จะขนของมากันแล้วเจ้า นี่ ขึ้นไปเลยด่านเปิดแล้วเจ้า เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นไปพออันนี้เปิ้นก็จะกลับ ไปตังฝั่งลาว ข้ามมาฟังเพ ข้ามมาฟังเพจะเห็นชัดกว่า เขามารอดู อ๋อนี่อะอย่างขายปลาล่ำปลาเหลือนี่เจ้านี่ หลายอย่าง ปู มีปู ปูอันนี้อย่างนี้หอมเตียม โอ้แอปเนี่ยอย่างนี้เจ้า
แมงปุ่ม
ฮะ
แมงปุ่ม
คืออย่างคะ <laughs> โอ้อันนี้เป็นถุงอะไรยังเจ้า
สไลด์น้ำ
อ๋อไก่
เจ้า
อ๋อถ้าบ้านเฮาห้องไก่เจ้า แอวด้วยกันเจ้าม่วนม่วน คึกคักมาก ตลาดสนุกเจ้า FC มาแอวเนอะ ม่วนม่วนจะมาก็มาก่อนด่านเปิด โอ้นี่ขายอย่างเจ้าปีนาง นี่ ผักมาแล้ว
ท่านรถละว่าท่านรถละ
มาแล้วมาแล้ว ของหลายอย่างเจ้า ยินดีต้อนรับมาแล้วมาแล้ว มาเยอะมาก ของจะเยอะขนาดเจ้า
แล้วนี่แหลนอันนี้ <laughs> แล้วนี่แหลนอ่ะ
ม่วนม่วนเจ้ามาทุกครั้งก็ยังเหมือนเดิม มาทุกครั้งก็ม่วนเหมือนเดิมเจ้า ตลาดคึกคักมาก อ๋อ นี่ขิง
ลงเจ้าเฝ้าเนาะ เนาะมาจ่ายเงินเนาะ
รอด้วย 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 มี เอาขึ้นดอยมันนักเจ้าก็จะมีรถ ซาเล้งมารอหับขนของขึ้นไปบนกาด ไปเลย ขอไปด้วย ขอไปด้วย
เอาเลย เจ้าเราลงนะ เมื่อลงเดียนที่เลยแล้วเนาะ ตัดนมเนาะ นี่ก็ใส่นมมาที่นั่น เป้าว่าผูไปทาเลยเนาะ เด้อเพื่อนลาทานทาเด้อ ได้ได้
<laughs> โอ้วันนี้เยอะขนาด ของขายเยอะมากขึ้นไป หนาว ขึ้นมาหมดแล้ว ไป มาแล้วเขาก็จะขึ้นไปแล้วด่านเปิดแล้วนี่เปิดก็จะข้ามเป็นลาว บรรยากาศเจ้าอันนี้ก็จะส่วนมากก็จะเป็นนักท่องเที่ยวเจ้า อยู่ข้างตางเนี่ยก็มองดู ไม่เอากัน ขึ้นมาแล้ว ป่า เสียงพ่ออันนี้เป็นห้องแมงอย่างคะ
อันนี้ก็เอิญเครื่องสด
นี่ห้องกี่บาท
50 บาท
เอาไปยังไง อ๋อ นึกว่าเคี่ยวเอาไปเป็นยาหรือไปห้อยคอได้หูแต่เป็นก่อน
ยุบบ่ได้เลย ใส่ไปนะ